หลายบ้านก็จะปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ เชื่อว่าเป็นไม้มงคลนะครับผมเป็นไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ปลูกไว้นะครับ ปลูกง่าย ๆนะครับ ผม ก็จะกวักเงินกวักทองเข้าบ้านนะครับผม CHANNEL สวัสดีครับ วันนี้มาดูต้นนางกวักกันครับเพื่อนๆต้นนางกวักปลูกง่ายนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายนะครับ เพียงใช้กิ่งของมันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูต้นนางกวักกันครับ หลายบ้านก็จะปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ เชื่อว่าเป็นไม้มงคลนะครับผมเป็นไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ปลูกไว้นะครับ ปลูกง่าย ๆนะครับ ผม ก็จะกวักเงินกวักทองเข้าบ้านนะครับผม ครับก็ปลูกประดับก็สวยงามนะครับ แล้วก็เชื่อว่าเป็นไม้มงคลกันด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับเวลาเราจะขยายพันธุ์นะครับ เราก็จะเลือก ครับกิ่งประมาณนี้ครับผม ครับกิ่งประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ความยาวก็ประมาณ1คืบขึ้นไปนะครับผมประมาณ1คืบก็ได้ครับ หรือถ้าชอบยาวๆก็1ฟุตนะครับ แต่จะให้โตเร็วก็ประมาณนี้เลยครับผม ครับประมาณคืบกว่าๆอย่างเงี้ยครับผม ครับสวยครับขยายง่ายๆครับ เราแค่ตัดกิ่งไปครับนี่เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการชำกันนะครับเพื่อนๆ ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ต้องการไม้มงคลนะครับ ที่ปลูกง่ายนะครับ อย่ามองข้ามเลยนะครับ กวักนี่นะครับ ผมนางกวักนี่แหละครับ สุดยอดเลยนี่บางครั้งเราหากระถางไม่ได้ เราไม่มีความพร้อมนะครับ ถุงพลาสติกนะที่เรานำมารียูสได้นะครับ ผมที่เราไปซื้อของนะครับ เอามาปลูกได้เลยครับเพื่อนๆ แล้วมันขยายพันธุ์ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ ผมใช้ประมาณ5กิ่งนะครับ ก็ได้1กระถางแล้วนะครับ เพื่อนๆนี่ผมมาปลูกไว้นะครับ ได้หลายเดือนแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยยิ่งตัดยิ่งแตกเหมือนกันนะครับ ได้3แล้วนะครับเพื่อนๆ3กิ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเอาต้น หน้าบ้านมาอีกสัก2กิ่งได้5กิ่งนะครับเพื่อน จากต้นเดิมนี่ผมก็ใช้แค่3กิ่งนะ ใช้3กิ่งก็ได้ครับผมกระถางหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าอยากได้มากได้สวยก็คือ5กิ่งจะดีมากนะ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะหากระถางใหม่เปลี่ยนนะครับ เวลา เขาแตกเยอะเห็นไหมฮะเขาจะแตกหลายกิ่งเลยนะเพื่อนๆยิ่งตัดเนี่ยเยอะเดี๋ยวก็จะแตกอีกนะครับ เดี๋ยวผมไปเด็ดหน้าบ้านมาเพิ่มอีก2กิ่งนะครับเพื่อนอีก2กิ่ง กิ่งที่4ครับเพื่อนๆ โอเคเราจะได้5กิ่งนะครับ ครับ1 2 3 4 5ครับ ก็ประมาณนี้ฮะ กิ่งยาวประมาณ ครึ่งฟุต ครึ่งฟุตหรือฟุตหนึ่งก็ได้นะเพื่อนแล้วแต่ ชอบนะความยาวความสั้นนะ ครับ เราก็จะ ครับเอาดินใส่กระถางนะครับง่ายๆนะเพื่อนๆ ครับไปซื้อดินปลูกมาเลยครับ ดินปลูกครับง่ายๆครับ ซื้อดินปลูกมานะเพื่อนๆ นี่ฮะ ตรงกลางเลยครับเพื่อนๆหนึ่งต้นนะฮะ หนึ่งต้น แล้วก็สี่มุมนะครับด้านรอบนอกนะครับ สองต้นนะครับ สามต้น สี่ต้นนะครับ ต้นนางกวักศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์มากมีบุญญา กวักเงินกวักทองมีค่าไหลมาเทมา ต้นมหามงคล นะครับ มาแล้วครับ ปลูกง่ายๆครับเดี๋ยวเราจะไปรดน้ำกันนะครับ ครับรดน้ำกันครับเพื่อนๆง่ายๆครับ บุญนำมามาช่วยลูกด้วยให้ลูกร่ำรวยด้วยบุญกุศล ครับผม มาแล้วนะครับนี่ครับปลูกง่ายๆครับ เราก็จะมีนางกวักไว้นะครับดูชมกันนะครับเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมจ๊ะเอ๋CHANNAL จนจบคลิปนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จ๊ะเอ๋CHANNAL ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมของจ๊ะเอ๋CHANNAL นะครับรักจ๊ะเอ๋น้อยๆขอให้รักนานๆสวัสดีครับ Kick.